ผมบอกเขาไปแล้วว่ามันไม่ใช่สปกมันเป็นที่ที่มีพระราชกฤษฎีกาประกาศทับ
อืม
กรมแผนที่ทหารพูดไม่ถูกพูดไม่หมดเนี่ยแล้ว คุณไปพูดอย่างเงี้ยทำให้กรมแตกแยกกันใหญ่
ยังไงอีกทีหนึ่ง
คือกรมแผนที่ทหารไปพูดว่าแผนนี้พื้นที่ตรงนี้พื้นที่สปกไปพูดอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ทำให้ประชาชนทั้งประเทศเข้าใจผิดเนี่ย
เออ
พูดอย่างนั้นไม่ได้
แล้วจริงๆคือ
ต้องพูดว่าพื้นที่ตรงนี้สปกมีพระราชกฤษฎีกาออกเป็นพระราชกฤษฎีกาทับพื้นที่เขาใหญ่อยู่แต่ว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นโซนซีเป็นป่า
อ๋อ อ่า
ปฏิรูปที่ดินจะต้องคืนเขาไป
อืมอืม
ต้องพูดอย่างนี้นี่คือ
ต้องพูดแบบนี้
ถึงจะเป็นกลาง
อ่า
ปฏิรูปมีพระราชกฤษฎีกาทับพื้นที่เขาใหญ่เป็นเขตปฏิรูปจริง
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากเป็นโซนซีเป็นป่าอยู่
อ่า อ่า
ไม่สามารถจะออกสปกได้
ครับ
ยังไงก็ต้องคืนพื้นที่เขาใหญ่
อืม
เพราะหนึ่งรัฐมนตรีก็ไปพูดแล้ว
อืม
และปฏิรูปที่ดินก็ยืนยันตรงนี้เป็นป่าเขาใหญ่เป็นมติของปฏิรูปที่ดินไปแล้ว
อืม อ่า
ผมบอกคุณชวัฒน์คุณต้องเอาหนังสือมันนี้มาเผยแพร่เขาดู
หนังสืออะไรนะหนังสืออะไรนะ
ว่า ปฏิรูปที่ดินยืนยันว่าตอนนั้นปี38หรือ 39พื้นที่ตรงนี้ไม่สามารถออกปฏิรูปที่ดินได้เป็นเขตเขาใหญ่
ครับ อ่า
หนังสือของกรมที่กรมปฏิรูปที่ดิน
มีใช่ไหม
ผมถามคุณชัยวัฒน์บอกมีผมก็เอามาแถลงเขาเลยสิ
อ๋อเหรอ
คือประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติมีพระราชกฤษฎีกา
เออ
อุทยาน04และไอ้เขาใหญ่เนี่ยเป็นอุทยานแห่งแรกของประเทศ
อ่า
05ประกาศมีขอบเขตตามแผนที่แนบท้ายพระราชกฤษฎีกา
อ่า
ปฏิรูปที่ดินก็มีพระราชกฤษฎีกา
ของตัวเอง
ของตัวเอง
โอเค
ต่างคนต่างประกาศเข้าใจไหมแต่มีข้อแม้แต่ละกรมไม่เหมือนกัน
เออ อืม
ปฏิรูปที่ดินก็มีข้อแม้ว่าถ้าประกาศไปเนี่ยไปทับพื้นที่เช่นที่ดินบ้านวัสดุที่โรงเรียนที่วัดที่ป่าที่โซนซีคุณต้องการออกให้เขา
อืมอืม อ๋ออ๋อเอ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 อ
เข้าใจไหม ทุกวันเนี้ยมันก็มีการออกและไม่กันออก
อ๋อ
ไอ้จังหวัดดื้อดึงดื้อเดิงตาใสก็มีไม่ยอมกันออก
อืม
เอาสปกไปปักและโค่นป่าให้ล้นก็มี
ให้มันไม่ให้มันเข้าเกณฑ์สปก
ให้เข้าเกณฑ์สปก เข้าใจไหมแล้วแต่ไอ้เขาใหญ่ตรงนั้นที่เกิดเหตุมันเป็นโซนซี
อ่า โซนซีคือ
conserve อนุรักษ์ต้องอนุรักษ์ไว้อย่างเดียว
อืม
ไม่มีทำอะไรได้เลย
ห้าม
ห้ามทำประโยชน์ใดทั้งสิ้นเลย
อืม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 พระราชกฤษฎีกาปี05มาก่อนตัวของสปกใช่ไหม
เข้าใจไหมเล่า ใช่ ใช่
แล้วทำไมสปกมาทีหลังแล้วถึงไปทับเขาอ่ะ
ตอนนั้นเป็นการเร่งด่วนไงการเมืองจำได้ไหม
อ๋อ
รีบร้อนไงการเมืองมัน4 ปีปีนั้นปีที่2ที่3จะไม่ทันเนี่ยก็รีบประกาศไปทั่วก่อน
เออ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 
เขาก็โวยวายทุกกรมกองเฮ้ยมาต้องทำเฮ้ยเดี๋ยวกันออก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 
อ่ะคือถ้ามันทับเดี๋ยวค่อยกันออกอ๋อถ้ามันทับเดี๋ยวค่อยกันออก
มันทับแล้วกันออกเอา
เจ้าที่ของรัฐต้องถูกดำเนินคดี นะครับไม่ใช่จบแบบที่ผมบอกว่าไม่อยากจบแบบรอๆเหมือนคราวที่เจอในทับลาน แล้วก็จบแบบนั้นมาแล้ว แล้ววันนี้ก็มาจบแบบนี้อีกไม่ได้ครับ ที่ผมบอกว่าทำไมถึงต้องคุยถึงขนาดนี้ว่า มันต้องชี้เลยว่าเป็นเขตอุทยานหรือสปกสปกมีอำนาจเข้าไปทำไหมในการขีดเขตมีอำนาจมีกฤษฎีกาตีความมาแล้วว่าทำไม่ได้ มันต้องว่าไปตามกฎหมาย ถ้าบอกว่ามันจบแล้วแผนที่ไม่ต้องมาคุยกันออกมาโดยชอบหรือไม่ชอบ อันนี้แค่ผิดระเบียบว่ากล่าวตักเตือนครับ ไม่มีโทษทางอาญาครับ จบแบบสวยแต่ว่าผมไม่สวยแน่ ถูกไหมครับ ถ้าออกอย่างนี้มา แม้กระทั่งวันแมปออกมาตัดสินถ้าออกมาด้วยไม่ชอบผมก็ต้องสู้ในชั้นศาลอยู่แล้ว เพราะผมยังไงผมก็ไม่ยอมถ้าบอกว่าตรงนี้เป็นที่สปก.โดยชอบซึ่งออกมาจำแนกมาปีนี้แต่ไม่มีหลักฐานอะไรเลย ขีดในกระดาษแล้วก็มาออกแบบนี้ทั้งที่แนวเขตและกิติกาทั้งงบประมาณที่ลงไปในเขาใหญ่มันมหาศาลมันมีเส้นถนน ทำมาให้เห็นชัดเจนอยู่แล้วสปก.ไม่รู้นะครับว่าตรงนั้นมีถนนถ้าอยู่โคราชนะครับไม่ใช่อยู่กรุงเทพไปทำที่โคราชอันนี้ผมอภัยให้ได้แต่ถ้าอยู่โคราชนะครับ แล้วถ้าไปทำตรงนั้นอ่ะมันเห็นถนนอยู่แล้วจะมาบอกว่าไม่รู้ตรงนี้ถนนไม่รู้ของผมผมก็จะขีดไม่ใช่ครับอาญาครับ นั้นต้องคุยเรื่องนี้ให้ชัดนะครับไม่ว่าวันแมปจะออกมาแบบไหนถ้าออกมาไม่เป็นไปตามขั้นตอนผมก็ต้องฟ้องศาล นะครับ